สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 เมษายนคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดถูกใจให้ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง มักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวเชื่อผมเด้อ จนกว่าหวยจะออกว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็บอกว่า บนตรงๆ ว่าซั่นพี่น้องว่า เพิ่นก็ให้มา 057 075 077 027 257 275 605 607 677 805 857 875 877 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเพิ่นขีดสี่เหลี่ยมไว้ก็สิเป็นตัวเด่นของเพิ่นเนาะจ้า สองตัวเพิ่นก็ 57 75 77 07 และ 05 ว่าซั่น แอดหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ชุดนี้เด่น ชุดเด่นเพิ่นว่าซั่น ก็ 275 605 607 และ 207 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า สี่ชุดนี้ติดดาวให้เลยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จากแอดหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ไปกลับว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 10 เมษาว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ แนวทางของ 10 เมษาเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มา 87 82 80 189 56 57 54 และ 257 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า จากแนวทาง 10 เมษาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดลัดว่าซั่นจ้า วิ่งล่างว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าวิ่งล่าง 5 กับ 3 เนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็จับมาให้ 53 35 และก็ 33 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางแอดลัดเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ 10 เลขเด็ดของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มี 66 82 67 89 29 21 64 25 65 และ 13 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่าอาจารย์จอยคอกช้างว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา 357 447 578 487 สองตัวเพิ่นก็ 41 57 87 และ 35 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ยายไพศรีสังเกตแล้วงวดนี้ 35 มาเกือบทุกเจ้าเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถืกอกถืกใจกระจวดจาดเลยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้พิกัดล่างร้อยล้านว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 42 43 74 75 76 วิ่งล่างรวย 4 กับ 7 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเน้นๆ ให้กะ 42 กับ 43 เด้อจ้า พิกัดล่างร้อยล้านเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอด 19 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แอด 19 ว่าซั่น เพิ่นก็ให้มา 559 ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ 363 866 899 505 773 887 และ 335 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอด 19 เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางรัฐบาลของลูกพ่อวิษณุกรรมเนาะจ้าพี่น้อง พี่ควายคนโก้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า จากเพิ่นบอกว่าสามตัวเพิ่นก็ให้มา 587 สองตัวเพิ่นก็ 85 87 และ 57 ว่าซั่น วิ่งรูด 8 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าล่างว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นให้ล่างมาเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ 19 เนาะจ้า ยายไพศรีบ่เห็น งวดนี้ไปเห็นก็เลยลองเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มา 32 34 72 และ 74 เพิ่นก็แยกออกมาให้เด็ด ตัวเด่นของเพิ่นก็ 34 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ลองดูว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ถืกอกถืกใจกระจวดจาดเลยเนาะจ้า ต่อไปจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาเนาะ สามตัว งวดนี้เพิ่นให้มา 481 ว่าซั่นจ้า เพิ่นก็จับสองตัวมาให้เนาะ 4884 8118 4114 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า จากแนวทางเพิ่นก็บ่มีชื่อก็ขอขอบคุณเพิ่นเด้อจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ท้าวพันศักดิ์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 135 375 215 975 379 721 271 352 925 553 ว่าซั่น สองตัวเพิ่นก็มี 53 51 52 55 แล้วก็ 52 อีกเด้อจ้าพี่น้อง ก็ 19 13 17 12 และ 11 ว่าซั่น วิ่ง 5 กับวิ่ง 1 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขวิ่งสายทหารเพิ่นมาใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าวิ่งสายทหารว่าซั่น เพิ่นบอกว่าวิ่ง 0 6 ล้านว่าซั่น วิ่งแล้วได้ตังค์มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากเลขวิ่งสายทหารเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ชุดเงินล้านว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 492 772 สองตัวเพิ่นก็ 92 กับ 72 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ล่างเพิ่นก็ 13 กับ 15 ว่าซั่น โชคดีมีตังค์ใช้เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้จอมขมังเวทว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าวิ่งล่างกับเข้าโตกลับ 91 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่อเลยเนาะจ้า งวดนี้บนเพิ่นบอกว่าวิ่ง 1 สองตัวเพิ่นก็ 12 15 18 912 ว่าซั่น สามตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างเพิ่นบอกว่าวิ่ง 3 ว่าซั่นจ้า สองตัวเพิ่นก็ 32 34 และ 35 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางอาจารย์จอมขมังเวทเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์เพชรไพลินพิชิตสามตัวตรงว่าซั่นจ้า สามตัวบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา 046 047 846 847 016 017 816 และ 817 ว่าซั่น จากแนวทางอาจารย์เพชรไพลินเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์พิชิตชัย พีเจ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สามตัวบนเพิ่นก็ 218 318 372 872 875 ว่าซั่น สองตัวบนเพิ่นก็ 17 18 72 และ 74 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า แล้วก็มี 786 3435 766 และ 866 162 172 802 702 417 ล่างเพิ่นก็ให้มา 24 36 51 และ 54 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางอาจารย์พิชิตชัยเนาะจ้าเนาะ จ้า ยายไพศรีก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอให้โชคดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า